Real time ป่ะ real time มิติใหม่ป่ะ ไลฟ์สดจับมือ ไม่รู้จะโดนเข้าห้องดำไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รู้คำตอบแล้วครับสีแดงวันอาทิตย์สีน้ำเงินน่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์ใช่
และสีกาลกินีก็คือสีเขียว
อืม
โอ้โห สวัสดีค่ะ เฮ้ยห้อยรูปพี่เนยมาด้วย สวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในงานจับมือค่ะ ตอนนี้ใส่ชุดเซม High Tension ด้วยนะคะ กำลังจะจับมือค่ะ แบบ real time มากอ่ะ มีลูกค้ามาหนึ่งคนแล้วค่ะ เอาล่ะ เรากำลังจะจับมือกันนะคะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น สวัสดีค่ะ
มินิ Handshake ไม่ได้มาเพราะไปติดแข่งที่ประเทศจีน
อ๋อ ค่ะ เก่งมากแล้ว
ก็ แข่งฟุตซอลแล้วก็ตอนแรกจะเอาเหรียญมาให้ดูแต่เขาไม่เอาเข้า
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแท็กมาให้ดูก็ได้เนาะ
ได้
ดีใจด้วยนะคะ
แล้วพรุ่งนี้ไม่ได้มา
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้มาอยู่ก็ไม่ได้มาเหมือนกัน <laughs> ไว้เจอกันนะคะ
แล้วเจอ
กินข้าวด้วยนะ
แล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกรอบแล้ว
จังเลย
ค่ะ
กินอะไรยังคะ
กินแล้วค่ะ กินมื้อเช้าไป
อาหารแล้วมื้อเที่ยง
ยังไม่ได้กินค่ะ
โอ้ยไม่รู้จะคุยอะไรละ
โอ้ไม่เป็นไร อย่าลืมไปกินข้าวด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวมาหาใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันเจอกัน จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ทางเราเนี่ยมีการแบบว่ามาตรการแบบเพื่อความสะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะ มีทั้งการใส่แมส มีทั้ง fresh เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบเนี้ย แบบเนี่ย เป็นจอที่มี เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นพลาสติกใส สวัสดีค่ะ โอ้ยคนสวย
น่ารักจังเลย
น่ารักเหมือนกันค่ะ
เอา
ดูไกลๆนึกว่ามายูเนี่ย
ฮะหมดเวลาแล้ว
มัวแต่ข่าวกันไม่ได้อย่างไร
โอเค ไว้เจอกันใหม่
สู้ๆนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกินข้าวนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีไมค์ด้วยเพื่อที่จะเวลาพูดมันจะได้ยินเสียงชัดขึ้น ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้น อ๋อ คอมเมนต์ขึ้นแต่เราไม่เห็น real time ป้า real time พี่จิกกี้จับมือบลูทูธ ไม่ได้ไปฝากจับมือพี่มายยูด้วยนะคะทุกคนค่ะมิวยู มาค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแวะเล่นไหนมา
ก็ ฮะไม่ได้แวะ
ไม่แวะจริงเปล่า
ใช่แล้วรอจับมาอยู่เนี่ย
ไปไหนมาไปไหนมา เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงเดี๋ยวจะลงมากินข้าวแล้วเดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายเนาะบ่ายกี่โมงนะบ่าย
โอเคเป็นบัตรแล้ว
3:30มะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะใช่ อย่าลืมกินข้าวเที่ยงด้วยนะเจอกันจ้า
จ้าบ๊ายบายเจอกันจ้า
เสื้อสวยนะเนี่ย หนูว่าหนูจะไม่ใช้ไมค์แล้วอะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้คำตอบแล้วครับ
ค่ะ
สีแดงวันอาทิตย์สีน้ำเงินน่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์ใช่
และสีกาลกินีคือสีเขียว โอ้โห
ก็ใส่สีแดงไปไง
เพื่ออะไรนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยใครไม่หวานตาหวาน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องร้องเพลงเพราะมากเลย
จริงเหรอ
ชนะคราวนี้พี่ ครับก็ดีใจด้วยที่ติดเต็มด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ อย่าลืมทานข้าวนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
วนมาอีกรอบจำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะ
แล้วบอกว่า ทำเพจให้กำลังใจด้วยชื่อไม้เจี๊ยบ
ไม้เจี๊ยบ อ๋อ เดี๋ยวเราคอยติดตามดูนะคะ ว่าจะอัปเดตอะไรบ้าง
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ ได้ค่ะ
ครับผม
ไว้เจอกันค่ะเตะ <laughs> สวัสดีค่ะ ว่าไงหน่ะจำกันได้หรือเปล่า ไม่เจอกันนานจำกันได้หรือเปล่า ต้องสลับสคริปต์กันวะ
เจอกันนานเหรอ
สลับสคริปต์กัน
เจอเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเอง
mini handshake เปลี่ยนทรงผมอีกแล้ว
เปลี่ยนอะไรปกติ
เออ สวยสวย
อ๋อ
ชุด High Tension ค่ะ
ตอนแรกเรามองไกลๆคิดว่าแบบ
ดูไม่ออกเหรอ
ตอนแรกดูไม่ออก
อย่าลืมกินข้าวนะ เจอกันค่ะ มีสาวสวยมากค่ะทุกคน มีคนดูไม่ออกด้วยว่าเป็นชุด High Tension สวัสดีค่ะ
ยังไงอะมันเหงาเหรอ
ใช่ค่ะ
เราอยู่เพื่อนละ
ดีใจที่มาหานะคะ แต่งตัวสวยมากวันนี้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
สวยทุกวันเหรอ
สวยทุกวันเราสองคนอะสวยทุกวัน
อันนี้ถูกอันนี้เรื่องจริง
ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันนะ อย่าลืมไปกินข้าวอย่างที่เขาบอกนะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย love you สวัสดีค่ะคนสวย ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ขอบคุณที่มาหากันนะคะ วันนี้อย่าลืมทานข้าวด้วยนะ
ทานอิ่มแล้วเดี๋ยวไปกินบาร์บีคอน
อ้าวจริงเหรอ คืออิ่มแล้วแต่กินได้อีกโอเค
ได้
งั้นกินเผื่อมาเยอะด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อะไม่ค่อยได้ตามมายยูแต่ว่าเห็นพวกในทวิตในอะไรอะ
ค่ะ
เราเข้มแข็งมากเลยอะ
ค่ะ
สุดยอดแล้วก็ดีใจด้วยนะที่ติดเต็มครั้งนี้แบบดูแล้วก็ดีใจด้วย
มากับดวงค่ะ
ก็ชุดสวยไง
สีน้ำเงินสดค่ะ
เขาเรียกอะไรนะดวงมันพุ่งเพราะอย่าง
ดวงมันพุ่ง <laughs> สีมงคลสีมงคล
ขอให้ติดได้เรื่อยๆ
ขอบคุณนะคะ สาธุ
สาธุ
ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพลินจังชอบชอบ <laughs> มิติใหม่ปะ ไลฟ์สดจับมือ ไม่รู้จะโดนเข้าห้องดำไหม อยากไปหาจังเลยมาหากันเร็วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ได้ยินครับ
ชัดเจนเลยเนาะ
นี่พี่แมนนะ
ค่ะ
วันนี้มาหาแล้ว
ไม่เจอกันตั้งนาน
ก็ยัง ไม่ว่างอะไรติดงานอยู่
ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆกับเรื่องงานนะคะ
ใจมากนะตอนนี้พี่กับพี่อาร์มี่กำลังทำ channel สอนลดความอ้วนรักษาสุขภาพอยู่
จริงเหรอ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามเลยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
กินค่ะ
ดีมากค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกว่าสู้ๆกับโรคภัยทั้งหมดที่มีนะ
ได้ค่ะกินยาเยอะมากตอนนี้
ก็ เห็น happy อย่างนี้ก็ไง
ค่ะค่ะ
ก็ดีใจแล้วที่เราไม่เครียดมาก
ค่ะ
ก็ขอให้สู้ๆนะรอ
สู้ๆเหมือนกันค่ะ
ฟังเพลงแต่งอยู่นะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันงานจับเอ้ยงานวันเกิดเดี๋ยวปล่อยเพลงเจอกันแปะมือ ได้เข้ามาจ้ะได้เข้ามา สวัสดีค่ะ
จับครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเหรอ
อยากมาให้กำลังใจแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณที่แบบว่าคอย support พี่เนย
โอ้ยยินดีมากค่ะ เป็นท่ารักพี่เนยตลอดไป
เหมือนกันเลยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันนะ กินข้าวด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เห็นไลฟ์เรียกก็เลยเข้ามา
เอ้ย ดีใจจังเลย
เออก็ยินดีกับติดเต็มด้วยนะ
ค่ะ
เก่งมากแล้วสีมงคลวันนี้มีไหม
สีน้ำเงินสดค่ะ
อ๋อโอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย
ไว้เจอกันค่ะ ทานข้าวด้วยนะคะ
ครับ
เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทาย มาจากเรียนนี้เหรอ อ๋อ เห็นมองเธอ ขอบคุณที่มานะคะ ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ อ่ะ งั้นแต่ ขอบคุณค่ะ <laughs> จับมือผ่านไลฟ์ <laughs> จะไปห้องดำไหมไม่รู้นะคะ แต่เขาบอกว่ายูกิรินเคยทำก็ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ในไลฟ์ปะเนี่ย
ดู อยู่แล้วแล้วก็เลยเดินเข้ามา
<laughs> ค่ะ
โอ้ย
เนี่ยไลฟ์ปุ๊บคนเข้ามาเยอะเลยนะ
เป็นไงบ้างเรียน
ก็เรื่องเรียนสนุกมากค่ะ มีความสุขมาก
อ้าว อยู่ใกล้มากเลยแต่ว่าไม่เคยเจอเลย
จริงเหรอไม่เคยเจอเลยใช่ไหมเดี๋ยวก็ได้เจอสักวันหนึ่งเจอก็ทักได้นะ
ใช่ โอเพนเฮาส์ ต้องเจอแล้วแหละ
ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เฮ้ยห้อยรูปพี่เนยมาด้วย
ใช่พี่ลงมาจากขอนแก่นหนูเห็นหนูมาสองรอบแล้ว
จริงเหรอ
ดีใจด้วยที่ติดแซมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อละอยู่แล้วว่าคนอย่างหนูทำดีอยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะ
สู้ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ เฮ้ย สู้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะได้ยินเสียงเราชัดไหมคะ
มาจับมือครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอคะ เฮ้ย
หนูจะมาขอกำลังใจลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักไม่เรื่องลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าหักโหมนะคะแล้วก็ถือว่าสู้ไปด้วยกัน
หนูเริ่มลดตั้งแต่ต้นปีลด มาได้ จาก56 57เหลือ48
เก่งมาก ทำยังไงแชร์วิธีให้มาอยู่ได้ด้วยนะใน DM ก็ได้เดี๋ยวเข้าไปอ่านขอบคุณนะคะสู้ๆต่อไปนะคะแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย มายยูฉลาดในการเรียกแฟนคลับให้มาแวะเลนนี้ค่ะ ไอตะกะตาไอตะกะตาไอตะกะตา yes สวัสดีค่ะ
มิติใหม่นะ
มิติใหม่ค่ะ
มือใหม่
เฮ้ยมีคนเข้ามาพอไลฟ์จริงๆด้วย
เยอะมาก
เยอะมาก
หาอยู่แล้ว
ค่ะ
ไงบ้าง
เป็นไงบ้างหรอก็ดีค่ะ
สู้
ดีขึ้นเยอะเลยแล้วนี่เป็นไงบ้าง ก็ตั้งใจกับเรื่องงานนะคะสู้ๆกับการทำงานนะคะ อย่าลืมกินข้าวนะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย <laughs> มีแฟนๆมาอีก2ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่คิดว่าจะได้เจอชุดนี้แล้ว
เอ้ยหนู
ดีใจมากเลย
งานจับมือของ High Tension นะเนาะเราก็ต้องแบบใส่สักหนึ่งกลุ่มอะเนาะ
ก็คิดว่าตอนครั้งแรกต้องใส่ชุดนี้แน่เลย
ใช่ค่ะดีใจที่มานะคะ
จันเข้มสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้ท่าเป่ายิ้งฉุบกับท่าชนะเธอมันสะใจมาก
Official แกงมายูค่ะรับไม่ได้ สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อน่ารักจัง
คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอมาปีนึง
ปีนึงเลยเหรอ
ตั้งแต่
ก็ว่า
ปีที่แล้ว
งั้นก็ต้องมาเจอกันบ่อยๆแล้วนะ
มาจากภูเก็ต
ภูเก็ตโอ้เดินทางมาไกลเลยนะก็เดินทางกลับดีๆนะคะดีใจที่ได้เจอนะคะวันนี้อย่าลืมกินข้าวด้วยนะค่ะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย Official แกงมายูค่ะรูปที่คู่กับน้องจ๋าแบบโคตรแกงสวัสดีค่ะ โอ้เสื้อเท่จริงๆเลย
ใครไม่รู้จริงๆ
ใช่ไหม
ออกแบบดีมาก
ออกแบบดีมาก
ดีเกิน
ดีเกินเหรอ
อวยไปแล้ว
อวยเกินนะคะตอนนี้
เป็นไงบ้าง
ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบ
ดีใจที่ชอบนะคะ
รู้สึกว่าแมสดีเหมือนกัน
แมสได้ดีใช่ไหม
เดี๋ยวไว้
ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกเนาะแท็ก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 บ๊ายบายค่ะ มายูเป็นคนจำหน้าแฟนคลับเก่งมากสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่แบงค์
ครับยินดีด้วย
ขอบคุณนะคะ
ไม่สบายหรือเปล่าช่วงนี้
ใช่
ไม่สบายอีกแล้ว
หนูหรือพี่คะ
เฮ้ยพี่ก็ไม่สบายเหมือนกัน
พี่ไม่สบายก็ต้องหายไวๆนะคะดูแลตัวเองเยอะๆนะเป็นห่วง
พี่เต่าฝากมาสวัสดีด้วยพี่เต่าไม่ได้มารอบนี้
พี่เต่าไม่ได้มาเดี๋ยวมารอบถัดไปใช่ไหม
ใช่น่าจะมา
ได้ค่ะฝากบอกด้วยว่าคิดถึงเดี๋ยวมาเจอกัน
ได้
อย่าลืมทานข้าวนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ว่าไง
คิดถึงไม่เจอตั้งนาน
จริงเปล่าคิดถึงก็ต้องมาเจอกันบ่อยๆนะ
จริง หนูเคยเจอตั้งนานแล้วกี่ปีแล้ว
เรียกชื่อมุยเนี่ยแสดงว่าตามมาตั้งแต่ก่อนเป็น BNK
ใช่
ขอบคุณที่มานะคะไว้เจอกันนะแท็กหน่อย
บาย
บ๊ายบายอย่าลืมกินข้าวนะคะ อาจจะโดนห้องดำนะคะไม่ save life นะคะเดี๋ยวจะไปแล้ว ตอนนี้เวลา 12.21 พอดีเดี๋ยวจบคนนี้เดี๋ยวไปแล้ว สวัสดีค่ะ
คุณเธอไลฟ์เลยนะ
มันต้องเรียกแฟนๆไหมล่ะคะเขาเรียกว่าเป็นการ PR อย่างหนึ่งค่ะ
PR หนักแน่นมากค่ะคุณเธอ
PR หนักแน่นมากวันนี้หลายสีจังเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ หุย ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ รักเสมอนะคะ
รักเสมอเหมือนกันนะคะ
ดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงนะช่วงนี้
ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน
ไม่รู้จะพูดอะไร
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะ
กินข้าวด้วยนะนะคะ
เดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกมาอีกปะเนี่ย
มาอีก
โอเคสัญญาก่อนสัญญา
สัญญาเดี๋ยวมาหา
แล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วนะ ปิดไม่ได้
รอวันจะได้พบเจอเธออีกครั้งรอจะได้พบเธอฉันวันนั้นฉันนั้นเฝ้าคอย นั่งนับวันตั้งแต่เมื่อครั้งฉันนั้นได้จับมือรอวันจะได้